สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมไผ่ชาญวิทย์นะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและเชื่อมต่อนะครับตัวนี้เลยครับ Smart IR Camera Wi-Fi รุ่น EV02 จาก EVELighting ของเรานะครับมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับว่าเราจะติดตั้งได้ยังไงก่อนอื่นครับต้องโหลดแอปพลิเคชันก่อนเข้าไปใน Play Store หรือว่า App Store นะครับหรือว่า บนกล่องครับจะมี QR code อยู่สามารถสแกนได้เลยนะครับเมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับก็เข้าไปที่แอปได้เลยครับ Eve Smart นะครับเข้าไปที่ Eve Smart เสร็จปั๊บนะครับก็จะเห็นหน้าจอให้เรา register นะครับก็สามารถ register ได้เลยแต่ของผมเนี่ยผม register เข้าไปแล้วก็จะเป็นหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะครับผมซึ่งข้ามขั้นตอนของ register มาแล้วนะครับเมื่อเราต้องการจะ add กล้องนะครับให้เราเข้าไปสังเกตดูที่นี่ครับมุมขวาบนเป็นรูปบวกนะครับกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับเราก็ไปเลือกที่นี่เลยครับผมมันจะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ไปเลือกที่กล้อง smart นะครับนี่มีกล้อง smart เสร็จปั๊บนะครับก็กดเข้าไปคำว่ากล้อง smart เลยสังเกตเห็นว่าตรงหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับมันจะมีสัญญาณเตือนสีเขียวอยู่ให้เราสังเกตตรงนี้ด้วยครับตรงที่อุปกรณ์ด้วยนะครับว่าเขาจะมีปุ่ม ให้เราสังเกตเห็นตรงนี้จะเป็นปุ่มสีแดงกับปุ่มสีเขียวถ้าเป็นปุ่มสีแดงแบบนี้นะครับให้หาที่จิ้มซิมนะครับผมมาจิ้มด้านหลังนะครับจะมีปุ่มคำว่า reset อยู่ให้เสียบเข้าไปครับแล้วกดค้างไป5วินะครับเมื่อเราสังเกตเห็นไฟด้านหน้ามันกระพริบแล้วนะครับพอกระพริบเสร็จปั๊บนะครับให้กด next step เลยนะฮะกด next step เสร็จปั๊บมาดูตรงหน้าจอนี้ครับการป้อนรหัส Wi-Fi ต้องย้ำนะครับว่าต้องเป็นช่อง 2.4 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัส Wi-Fi เข้าไปนะครับแล้วกดยืนยันได้เลยนะครับพอกดยืนยันปุ๊บเนี่ย ตัวหน้าจอมันก็จะขึ้นให้เราสแกนด้วยกล้องนะครับสแกนด้วยกล้องยังไงเอ่ยเอากล้องหันมาครับ แล้วก็กด ดำเนินการต่อนะครับมันจะมี QR code ขึ้นมาปุ๊บ ให้เราเอากล้องกับตัวโทรศัพท์นะครับห่างกันอยู่ที่ประมาณ1ฟุตนะครับ พอมาสแกนปุ๊บเนี่ยกล้องก็จะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมแล้วก็ปุ่มกระพริบจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวทันทีนะครับให้เรากด ได้ยินเสียงเตือนแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เชื่อมต่อได้แล้วก็จะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้นะครับให้เราเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับแล้วก็ให้เลือกห้องที่เราต้องการว่าจะเอาไว้ในห้องไหนนะครับตรงนี้ผมเลือกที่ living room แล้วกันนะครับแล้วกดที่เสร็จสมบูรณ์ ในส่วนของตัวกล้องเองนะครับสามารถนะครับผมดูได้นะครับว่าเราจะมีคนเข้าบ้านเราตอนไหนนะครับ ตัวกล้องเองก็จะแจ้งเตือนมาเป็นข้อความภายในแอปพลิเคชันให้เราดูนะครับเขาจะแคปหน้าจอไว้หมดเลยสำหรับใครที่เดินผ่านเขานะครับแล้วก็สามารถใส่ memory ได้มากสูงสุดนะครับที่128 กิกนะครับแล้วก็สามารถซื้อพื้นที่ใน cloud ได้เลยนะครับเพื่อที่จะดูย้อนหลังได้เรื่อยๆนะครับเอาละครับเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเห็นหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันนะครับผมเป็นประมาณนี้นะฮะเราก็สามารถเข้าไป ขยายได้นะครับ สามารถขยายได้ให้เป็น จอใหญ่แล้วก็บันทึกวิดีโอได้นะครับบันทึกวิดีโอมันก็จะเซฟเข้าไปในเครื่องโทรศัพท์เรานะครับหรือว่าจะเป็นแคปหน้าจอได้นะฮะ ก็กดแคปหน้าจอได้เลย มันก็จะบันทึกเป็นรูปภาพนะครับผมส่งไปให้เราในโทรศัพท์มือถือ นี่นะครับสามารถดูได้เป็นระบบ HD เลยนะครับภาพคมชัดมากๆนะครับผมสำหรับตัวกล้องของ EVE Smart ของเรานั่นเองนะฮะจบลงไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งและเชื่อมต่อนะครับผมตัว Smart IR Camera Wi-Fi ของ EVELighting เรานะครับและไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีอีกหลากหลายอุปกรณ์เลยให้ลูกค้าได้เอาไปเลือกใช้กันนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ